คนละท้องพ่อท้องแม่นะคะวันหนึ่งรักกันมาอยู่ด้วยกันแต่ความรักของคนเรามันไม่เท่ากันถูกไหมคะคนหนึ่งรักแบบหึงหวงค่ะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ฝ่ายหญิงมีหรือไม่มีในข่าวไม่ได้บอกไว้นะคะแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยแหละค่ะใช้มีดแทงเมียตายต่อหน้าลูกสามคนซึ่งสองคนเป็นลูกที่เกิดจากคนทั้งคู่ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นลูกติดฝ่ายหญิงมาแต่ตายต่อหน้าเด็กสามคนน่ะ ทีนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบศพของสุรีวันอายุ ยี่สิบแปด นะคะในห้องเช่าหลังนี้ค่ะในชุมชนดาราฉายหนึ่งแขวงสวนหลวงค่ะแถวเขตสวนหลวงกรุงเทพ ถูกแทงที่ใต้รักแร้ด้านซ้ายเลยนะคะจังๆเลย ผู้ก่อเหตุก็ผัวเธอละค่ะชื่อว่านายยาวอายุสี่สิบสภาพเมาแอเลยนะคะ ของกลางมีดเปื้อนเลือดหนึ่งฟุต กำอยู่ในมือค่ะนั่งรอให้การกับเจ้าหน้าที่ ที่มาที่ไปของทั้งคู่ก็คืออยู่กินกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ มีลูกชายด้วยกันสองคน ส่วนฝ่ายหญิงตอนที่มาคบกับ นายยาวเนี่ยมีลูกติดท้องมาคนนึง
อืม
นะคะอุ้มอยู่ในท้องเลยอะค่ะทีนี้นายยาวสารภาพบอกเขาเมาแล้วเขาก่อเหตุแทงเมียเขาบอกเขารักเมียนะแต่หึงด้วยหึงมากด้วยนะคะคิดอยู่เสมอว่าเมียไปคบชู้ค่ะ เพราะว่าเคยจับได้และไม่ใช่ครั้งแรกทุกวันนี้เวลาไม่อยู่บ้านเขามีความคุ้นคิด ตลอดเวลาว่าเมียไปนอนกับคนอื่นเมียไปนอนกับคนอื่นและเป็นผู้ชายในซอยเดียวกันด้วยแล้วเธอ ทำหรือไม่ทำเราไม่รู้ล่ะ ฝ่ายชายบอกว่าลูกก็รู้ ว่าแม่ไปมีคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเกิดเรื่องตัวเขาเองออกไปทำงานที่รีสอร์ทแถวอ่อนนุชส่วนเมียจริงๆขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่วันนั้นหยุดขาย ก็นึกว่าจะอยู่บ้านพักเที่ยงก็กลับมาพอถึงบ้านปั๊บไม่เห็นเมียโทรศัพท์ไปก็ไม่รับทักแชทไปก็ไม่ตอบ ไปหาที่ห้องน้องสาวก็ไม่อยู่ทุกอย่างประจวบเหมาะเลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ไปหาชู้อีกแล้วเหรอ พอช่วงเย็นปั๊บ กระดกเบียร์เลยค่ะย้อมใจรอเมียกลับบ้าน ไปนอนกับใครมา
อืม
คือเมาแล้วด้วยไงคะจากนั้นใช้มีดแทงเลยเพราะว่าผู้หญิงบอกว่าพูดแบบนี้ไม่อยู่ด้วยแล้วนะจะจากชีวิตเขาไปละเขาแทงเลยค่ะ เขาแทงเลยนะคะ พอแทงปั๊บเขายอมรับเขาบันดาลโทสะแล้วเขาก็ช็อกที่เมียตายเขาเข้าไปกอดศพกอดร่างเมียเลยนะคะแล้วลูกๆก็อยู่กันหมดอ่ะ ตัวเขาเองเสียใจมากเขายอมรับทำไปเพราะเมาขาดสติเขาไม่น่าดื่มหนักขนาดนี้เลยเขาก็ตัดพ้อ ด่าตัวเองอยู่แบบนั้นลองฟังค่ะ
เขาเป็นหลายครั้งแล้ว
เตือนหลายครั้งแล้ว
ครับผมแต่ครั้งนี้ลูกก็รู้
อืม แล้วผู้ชายคนที่ไหนอะ
เห็นว่าอยู่ คนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ซอยสี่หกเนี่ย
อ๋ออยู่ในซอยเนี้ยนะ
ครับผมซอย
จับได้แล้ว
ก็คือยังไม่ได้เห็นหนังเขาแค่รู้ราคาราคา
นักข่าวช่องแปดคุณกนกพลธรนะคะลงพื้นที่ไปเจอกับเจ้าของห้องเช่านี้ค่ะชื่อว่าคุณวลัยพรเล่าให้ฟังว่าบ้านนี้เขาอยู่กันห้าคนพ่อแม่ลูกอะนะคะเช่าอยู่กันสองปีก็เคยเห็นทะเลาะกันแต่ไม่ได้รุนแรงค่ะสาเหตุนี่ลูกสาวคนโตพอจะทราบเรื่องราวก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงอะพ่อกับแม่เนาะซึ่งพ่อก็คือพ่อเลี้ยงอะ คือทะเลาะกันเพราะคิดว่าแม่จะไปอยู่ที่อื่นละแม่เองก็บ่นว่าพ่อขี้หึงมากฉันจะไปอยู่ที่อื่นละแล้วก็เถียงกันเรื่องแม่ไปมีชู้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเธอก็บอกว่าพ่อใช้มีดแทงแม่เธออยู่ในเหตุการณ์ไงคะทีนี้สะเทือนใจมากเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกต่อหน้าลูกทั้งสามคนแล้วตอนนี้สามคนก็พูดตรงกันว่าแบบเป็นสิ่งที่ช็อกมากที่สุดในชีวิต ยังตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าของห้องเช่าห่วงสภาพจิตใจเด็กค่ะก็อยากให้ญาติญาติพาเด็กทั้งสามไปดูแลกันก่อน ตำรวจแจ้งข้อหานายยาวนะคะฆ่าคนโดยเจตนานำตัวฝากขังไว้ก่อนคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
อืมตอนอยู่ก็ต้องอยู่กันดีๆนะคะเพราะเอาจริงๆผัวเมียเนาะไม่จากเป็นก็จากตายอ่ะมันต้องเจอเจอกันทุกคู่นะคะ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด